สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เป็นไงบ้างหลังสงกรานต์แล้วหลายท่านก็สนุกสนานกันเต็มที่แล้วเนาะได้เจอญาติพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึง การกลับสู่สภาวะจริงเนี่ยคือการทำงานนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพ อย่าลืมตรวจ เอ ที เค เช็คสุขภาพกันด้วยนะ เผื่อถ้าเจออะไรเร็วได้รีบรักษาเลยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดี ตั้งจิตพร้อมกันนะ ชาวพุธกลางคืนก่อน ดูซิเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ พุธกลางคืนเนี่ยเรื่องเงินมาอันดับหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องเงินการกู้ยืมหรืออะไรบางอย่าง หรือคิดการลงทุนหรือการเงินนะครับ ลงทุนอะไรจะได้กำไรอยู่นะ ใช้คำนี้ละกันในช่วงนี้นะครับ มีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราต้องหนักใจ แต่มีไพ่ผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งวางแผนทุกอย่างได้ราบรื่นชาวพุธกลางคืนนะ แต่มีสัตว์สองความหมายนะไพ่ใบนี้ไพ่พระสังฆราชหมายถึงว่า พระสังฆราชหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองหรืออีกความหมายหนึ่งคือเหมือนปลงกับเรื่องบางเรื่องสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะครับอย่าเพิ่งกังวลใจนะชาววันพุธกลางคืนนะครับทีนี้เรามาดูว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง พฤหัสนะตั้งจิต อืมชาววันพฤหัส มีเรื่องหนักใจกังวลใจแล้วก็ลังเลใจในเรื่องบางเรื่องรวมทั้งการหมุนเงินนะครับ ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันนะทำหลายสิ่งหลายอย่างไปพร้อมๆกันให้ระวังปัญหานะครับคนอิจฉาริษยาไม่ชอบไปเด่นเกินหน้าในที่ทำงานหรือปัญหาอะไรบางอย่างนะ เราก็อาจจะคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ ไพ่ The Devil มา The Devil ความหมายคือ ให้ระวังคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้ารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอบายมุขหรือการโดนใส่ร้ายป้ายสีก็ให้ระวังหรือไม่ก็บางคนเกี่ยวกับเรื่องหวยหุ้นนะครับหรือคริปโตก็ได้หรือบิตคอยน์ที่คุณกำลังเล่นอะไรกันอยู่ก็ได้นะครับกำลังคิดเรื่องการลงทุนอยู่นะในช่วงนี้แต่ผมจะบอกยังไงก็สำเร็จนะครับแน่นอนครับชาววันพฤหัส